กูไปทรยศอะไรมึงกูเพิ่งออกเนี่ย ไอ้บิ๊กมันทำผิดเลยเนี่ย
เสียแรง
เหรอ
ที่เป็นสหายร่วมน้ำสาบานที่สำนักดาบ จำไว้ให้ดีนะ นับตั้งแต่วันนี้ต้นไป ระวังกูกับมึงไว้ขาดกันกับคอยเพื่อน
ราเชน
ถ้ามึงต้องการหัวพ่อของกู ข้ามศพกูไปก่อนเถิด
ไอ้ราเชน เพื่อนพูดอะไรเราไม่เข้าใจ ศพพ่อของเพื่อนคือใคร
พ่อของเรานามว่าพระเทวิน
ไอ้เทวิน
คือพ่อของเรา
พ่อมึงฆ่าพ่อกูตาย ศพแรกที่กูจะฆ่านั่นคือจักรพรรดิไตรภพศพที่สองคือพ่อของมึงถ้ามึงไม่หลีกทางมึงต้องตายไปพร้อมพ่อมึง
เอามัน ฆ่ามัน
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้น อ้าวเฮ้
เข้ามา
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลยครับคืนวันพรุ่งนี้หนึ่งคืนครับศรรามน้ำเพชรยังทำการแสดงอยู่นะครับ ท่านใดที่ ทำลูกกุญแจรถตกหล่นก็เก็บได้ครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าใช่ของท่านหรือไม่ครับเอาเลยครับ เอาเฮ้
ไป
เฮ้ย ดาบพี่ดาบน้องมาเจอกันแล้วครับ
ท่านลุง เมื่อยามที่โดนลงดาบเอาชีวิตเด็กหนุ่มผู้นั้น ท่านลุงมาขวาง ท่านลุงนามใด และเป็นใคร
เราจะให้เจ้าฆ่าเด็กคนเมื่อสักครู่ไม่ได้ ก็เพราะมันเป็นลูกชายของเรา แต่ลักษณะของเจ้าเอง ก็บ่งบอกว่าเพิ่งเป็นหนุ่มได้ไม่กี่วัน ยกกองทัพลงหาที่ตายทำไมวะ
ที่เข้ามาวันนี้มีจุดประสงค์ ต้องการตัดหัวจักรพรรดิไตรภพ พร้อมด้วยเทวิน ข้าสุริยะราชันสายเลือดของเสด็จแม่ธรณี พร้อมด้วยเสด็จพ่อเทวัน
ไอ้หนุ่มน้อย มึงบอกว่าเป็นลูกของเทวัน
ใช่
เทวันแห่งเขมรนครนั้นความจริงแล้วเป็นน้องชายของกู สิ่งใดคือเครื่องยืนยันว่ามึงเป็นน้องเป็นลูกชายของเทวัน หากแม้ไม่มีแล้วก็กูจะตัดหัวมึงด้วยมือกูเอง
เครื่องยืนยันสิ่งนี้พอไหมลุง เทวันเป็นน้อง มึงเป็นพ่อของไอ้หนุ่มคนนั้น มึง นามใด
กูเองมีนามว่าเทวิน
ไอ้เทวิน
กลับไปซะถ้าไม่อยากตาย
มึงคือศพที่สอง ศพแรกจักรพรรดิไตรภพไอ้บนหัวอยู่ไหนวะ
ตาม
หาวนะ
พ่อนี่แหละ ก็พัดไรพบ ลูกกับพ่อกำลังชกกันแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้จักรพรรดิ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
มันมีดาบปราบไปดีพ่าย
ให้พระเอกเพชรดาราเขารับรางวัลสักครู่ ครบถ้วน
นะครับ
รงน้ำใจให้กับพระเอกเพชรดารา
มึงร้องไปเลย
ช่องเวิร์กพอยต์ใช่ไหม
เวิร์กพอยต์ช่องไทยรัฐ ที่ไหนว่าพระองค์
เมื่อมีโอกาสพบกัน พระเอกเมืองคัน วา
เฮ้ยเดี๋ยว มึงร้องอะไร
พระเอกเมืองคารวาไงครับ
เมืองชันละวา
อ่ะ
มันแปลว่าอะไรวะนะ
คารวาก็คารวันไง
อ๋อชาละวาชาละวัน
ครับผมมันเป็นคำผวนเฉย
โอ้นี่มึงร้องคำผวนกับกูเลยเหรอเนี่ย
ๆนิดนึง
ทำไมไม่ร้องตรงไปเลย
เมื่อมีโอกาส พบกัน พระเอกเมืองคันวา
เอาร้องไป
ยืนหวั่นไหว ใจผวา มองหนุ่มหน้าตาคมสัน
เรากลัวด้วยไหมครับ
แม้เจ้าเป็นลูก สุนัขที่ดี
ก็ใช่ไง
เราคงจะมีหุ้นส่วน แม่เนื้อนวล ใช่ผัวประดามหน้าตำหนักงาม คืนนั้น หรือเลือดคนโคนของเราที่ข้า ยังติดค้าง ในคัน
มึงพูดอะไรของมึงวะ
เรากลัวด้วยไหมครับ เรามีดาบดีไหมครับ
พระเอกทองยอดอายาทยุทธ
โอ้โหเอาซะอะไรอายาทยุทธเนี่ย
อ้าว ก็อยุธยาไง
โอ้โห
มึงยังร้องชาละวาได้เลยอ่ะ
เอาอายาทยุทธแล้ว
อายาทยุทธเลย
เอาเชิญเลย
พระเอกอายาทยุทธให้มึงมาพูดยวน มึงมาเล่น คำผวนพวกพ้อง มากับลิเกออกฉาก
เฮ้ยอ่างทอง
ใช่คงจะร้องดื้อรั้น
มึงปวดให้กูด้วยเนี่ย
กูผวนให้คู่เลย
โต
อ่ะงั้นกูสองคนรอดเหลือมึง
กับกูด้วยเหรอ
มึงด้วย
มอง ไอเด็ก ผิดกี้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร มึงร้องอะไร
ก็ผวนมาก็ผวนไปไงเอ๊ะ
ผิดกี้คือ
ก็พิจิตร
โอ้มึงร้องเสียวทั้งวัดเลยอะ
ไม่ทักไม่ทักจังหวัดเราที่เสียวมีมึงคนเดียวที่เสียวอ่ะ
เอ้ยมึงร้องไม่เอาไม่ต้องผวนใช่ไหม
ต้องหัวเหรอ
เอ้ยกูผิดจริงมึงร้องถ้ามึงร้องผิดจริงงามไส้
แล้วกูชอบผิดด้วย
เออกูเชื่อ เอาไม่ต้องผวนแล้ว
ไอเด็กที่กินกูไม่อยากแก้ละจา ฝีมือ มีมามั่งไหม
มีสิวะ
ถ้าอยากจะสู้ ลองกันดูก็ได้ ฝีมือของใครเท่ากัน
ชีวิตสองมึง ถึงวาระต้องตายด้วยมือสุริยะ ราชัน
ลองดู
มา มา มึงเก่งมากเหรอวะเข้ามา
เอาเฮ้ เมื่อจากพี่จากน้องคนละทางก็ต้องกระเด็นกระดอน
เทวิน
ไปคนละที่ละทาง
ไอเทวินมันมีดาบดี ถ้าตามไปเราสู้ไม่ได้แน่ ไอเทวันกูจะกลับไปฆ่ามึง